Too toxic Ep สองนะคะ toxic เกินไปหรือเปล่านะ คนที่ชอบดูถูก ชอบเยาะเย้ยถากถาง cynicism คือดูถูกคนอื่นนะคะ การมองในแง่ร้ายอะค่ะ อย่างเช่นบางทีเนี่ยเขาเห็นว่าคนที่เป็นพนักงานเสิร์ฟอาจจะเป็นคนที่แบบ friendly เพราะอะไร เพราะอยากได้ทิปหรือเปล่านะคะมาดูภาษาอังกฤษกันนะคะ A person who displays cynicism may think that interests and goals motivate people to detriment of others. คนที่มีความเป็น cynicism นะคะก็คือมองโลกในแง่ร้ายหรือว่าดูถูกคนอื่นเนี่ยเขาอาจจะคิดว่า interest ก็คือสิ่งที่เป็นประโยชน์ผลประโยชน์นะคะ and goals ก็คือเป้าหมาย A person who displays cynicism may think that interests and goals motivate people to the detriment of others นะคนที่ display คือการแสดงออกมานะคะมีการดูถูกอะไรอย่างเงี้ยคนอื่น cynicism นะอาจจะคิดว่าคนอื่นเนี่ยทำอะไรบางอย่างเพื่อผลประโยชน์นะคะคำว่า interest คือผลประโยชน์ goal คือเป้าหมายนะคะก็เป็นแรงจูงใจที่ทำให้เขาเนี่ยทำอะไรบางอย่าง motivate people นะคะตัวอย่างนะคะก็คือคนที่มองโลกแบบนี้นะคะมองโลกในแง่ร้ายหรือว่าดูถูกคนอื่นเนี่ยเขาก็จะคิดไปว่าพนักงานเสิร์ฟที่มาดีกับเราเนี่ยบางทีเขาดีเพราะว่าเขาอยากจะได้ทิปดีๆแค่นั้นเอง For example แปลว่าตัวอย่างเช่นนะคะ A cynical person may assume นะ cynical person ก็คือคนที่มีความคิดในแง่ร้าย หรือว่าชอบดูถูกคนอื่นเนี่ยอาจจะ assume แปลว่าสันนิษฐานนะคะ that a polite server was only friendly for a good tip นะคะ polite แปลว่าสุภาพใช่ไหมคะไปขยาย server คือพนักงานเสิร์ฟที่สุภาพเนี่ยก็เป็นมิตรคำว่า friendly for a good tip เพียงเพราะว่าอยากได้ทิปดีๆค่ะ อันนี้คือการมองโลกในแง่ร้าย เพราะพนักงานเสิร์ฟบางคนเขาก็เหมือนกับเขามีความสุขการทำงานเนี่ยเขาอาจจะเป็นมิตรหรือว่า friendly กับเรา มันก็ไม่ได้แปลว่าเขาเนี่ยจะต้องการทิปเสมอไป หรือว่าเขาต้องการทิปดีๆ เขาเสิร์ฟดีก็ไม่ได้แปลว่าเขาเป็นคนจิตใจไม่ดี มาดูคำศัพท์กันนะคะคำที่หนึ่ง cynicism คือคนเห็นแก่ตัวนะการดูถูกคนอื่น cynicism คำที่สองนะคะ interest interest ตัวนี้จะไม่อ่านว่า interest นะ interest แปลว่าความสนใจหรือว่าผลประโยชน์ คำที่สาม goal แปลว่าเป้าหมายนะคะ goal คำที่สี่ motivate แปลว่ากระตุ้นนะคะหรือว่าสร้างแรงบันดาลใจก็ได้ motivate คำที่ห้า detriment detriment แปลว่าความเสียหาย คำที่ หก tip อันนี้เราน่าจะรู้จักกันนะคะ ก็คือเงินเงินทิปอะค่ะเงินตอบแทนเล็กน้อยหรือว่าเงินรางวัลค่ะ คำที่ เจ็ด คำว่า cynical person คนที่ชอบดูถูก เยาะเย้ย ถากถางคนอื่นนะคะ cynical ไปขยาย person ก็เป็นคนที่ชอบดูถูกค่ะ cynical person คำที่ แปด assume แปลว่าสันนิษฐานหรือสมมุตินะคะ assume คำที่ เก้า polite แปลว่าสุภาพนะ polite คำที่ สิบ polite server ก็คือพนักงานเสิร์ฟที่สุภาพ คำว่า polite ไปวางข้างหน้า server ก็จะเป็นว่าพนักงานเสิร์ฟที่สุภาพค่ะ friendly friendly เป็นมิตร pickiness ก็คือการจู้จี้จุกจิก การเลือกเยอะนะคะ A person who is picky may struggle in situations that are new, outside their comfort zone, or don't match their standards. คนที่มีความ picky คือเรื่องมากเนี่ยนะคะ เรื่องเยอะเลือกอะไรเยอะแยะไปหมดเนี่ย ก็อาจจะลำบากนะคะเวลาที่จะไปอยู่ในสถานการณ์ที่แบบใหม่นะคะหรือว่าออกอยู่นอก comfort zone ของพวกเขาอะค่ะนะแบบว่าตรงนี้เป็นพื้นที่สบายใจแต่ว่าเขาจะต้องไปอยู่ในอีกพื้นที่หนึ่งที่ เอ้ย อันนี้ใหม่ อันนี้ฉันไม่คุ้นเคยอย่างเงี้ยเขาก็จะหงุดหงิดหรือว่าไม่โอเคอะค่ะ หรือบางทีก็รู้สึกว่านี่ก็ไม่เหมาะกับมาตรฐานฉันนะ อะไรก็ไม่ดีพอสักอย่าง อันเนี้ยก็พวก picky นะฮะ ตัวอย่างเช่น คนที่ช่างเลือกเลือกกินเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะ อะไรก็ไม่อร่อยอะไรก็ไม่ดีพอไปหมดเลย For example, a picky eater may refuse to eat a meal you cooked for them. Picky eater คือคนเลือกกินเรื่องมากในเรื่องกินนะคะอาจจะปฏิเสธ มื้ออาหารที่คุณอุตส่าห์ทำให้เขาคำว่า refuse แปลว่าปฏิเสธนะคะ because they haven't tried a key ingredient before เพราะว่าพวกเขาเนี่ยไม่เคยลองส่วนผสมอาหารแบบนี้มาก่อนก็ไม่กล้ากินว่าง่ายๆ อันนี้อาจจะต้องดูนิดนึงนะคะว่าส่วนประกอบอาหารเรามันประหลาดไปหรือเปล่าอ่ะ because they haven't tried try ตรงนี้ไม่ได้แปลว่าพยายามนะคะแปลว่าลอง ยังไม่เคยลอง a key ingredient ingredient แปลว่าส่วนผสมส่วนประกอบอาหารก็ได้นะ key มันคือไม่ได้เป็นกุญแจนะคะ key นี่ก็คือแบบว่าส่วนผสมหลักอะค่ะเออเป็นอะไรที่เป็นหลักเป็นสำคัญอย่างเงี้ยนะคะไม่เคยลองมาก่อนก็แบบฉันไม่อยากกิน เออฉันไม่เอาฉันไม่ลองไม่ลองอะไรเลยคำศัพท์ที่น่าสนใจนะคะคือคำว่า picky แปลว่าช่างเลือกนะคะไม่ใช่ picky หมูนะอันเนี้ย picky ช่างเลือกหรือเลือกมากค่ะคำที่สองคำว่า picky eater ก็คือคนกินยากอะค่ะเขาจะอันนี้ก็ไม่ได้ อันนั้นก็ไม่กินอย่างเงี้ยก็คือเลือกเยอะในเรื่องของการกินนะฮะคำที่สามคำว่า comfort zone comfort zone แปลว่าสภาวะที่รู้สึกสบายใจ สบายกายกับอะไรเดิมๆที่ทำอยู่ประจำอะค่ะ คำที่สี่ standard standard มาตรฐาน คำที่ห้านะคะคำว่า refuse แปลว่าปฏิเสธ refuse คำที่หก meal มื้ออาหารนะคะ meal แต่ถ้าพูดว่า milk อันนั้นมันนมนะฮะออกเสียง meal มื้ออาหารนะคะคำที่เจ็ด key ที่แปลว่ากุญแจเนี่ยมันสามารถแปลว่าหลักหรือสำคัญได้ด้วยค่ะคำที่แปด ingredient แปลว่าส่วนประกอบค่ะ ingredient ถ้าพูดถึงอาหารก็คือส่วนผสมอาหารต่างๆ มีคน toxic รูปแบบไหนบ้างคะที่เราเจอ หรือตัวเราเนี่ยมีความ toxic อะไรบ้าง บางครั้งการเป็นคนกินยากมันก็เนาะพูดยากเนอะ picky eater เนี่ยก็มันกินยากอะเราไม่ชอบอะเออมันก็พูดยากเหมือนกันนะฮะก็ว่าไม่ได้บางทีนะเป็นอย่างที่บอกว่ามันเยอะน้อยแค่ไหนเหมือนกันนะคะบางทีถ้าเกิดมันเป็นเรื่องที่รับได้มันก็ธรรมดา แต่บางทีถ้ามันเยอะไปเงี้ยก็อาจจะไม่ดีก็ปรับเปลี่ยนกันไปอะค่ะที่บอกว่าตัวหนุนเองก็ไม่ได้ perfect นะฮะก็จะมีเรื่องที่ต้องปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆเหมือนกันค่ะ มาที่กลุ่มคนที่ชอบเถียงนะคะ argumentativeness. A person who is argumentative may get joy or pleasure from starting arguments. คนที่ชอบเรื่องการโต้เถียงชอบทะเลาะชอบเถียงกันนะคะก็อาจจะสนุกอะค่ะเออแล้วก็พึงพอใจกับการเริ่มเรื่องทะเลาะนะคำว่า joy คือความสุข pleasure แปลว่าความพึงพอใจนะ For example ตัวอย่างเช่น เขาอาจจะมองเห็นจุดอ่อนของคนในครอบครัวบางอย่าง ในความเห็นของคนในครอบครัวนะ แล้วก็พยายามจะหาเรื่องให้เขามาทะเลาะกับตัวเองอะค่ะ A person may look for flaws นะคนแบบนี้ก็มักจะมองหานะคำว่า look for แปลว่ามองหา flaws คือจุดอ่อนนะคะ in a family member's idea อันนี้แปลว่าไอเดียของคนในครอบครัวนะคะแล้วก็ attempt คือพยายามอะค่ะที่จะ rile them into a fight นะคะก็หาเรื่องอะให้เขามาทะเลาะนะ fight นี้ไม่ได้ต่อสู้หรอกหาเรื่องมาทะเลาะอะเออจะได้เถียงกันนะแล้วเขาก็บอกว่าโอเค ความขัดแย้งทั้งหมดมันก็ไม่ใช่เรื่องไม่ดีหรอกบางครั้งมันก็ต้องมีความขัดแย้งเพื่อให้เข้าใจกันใช่ไหมหรือว่าเคลียร์กันให้เรียบร้อยค่ะ แต่การที่มันมีปัญหาทะเลาะกันตลอดเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เกิดความเสียหายกันได้ Not all conflicts is bad นะคะคำว่า conflict คือความขัดแย้ง but being argumentative for the sake of argument can be detrimental นะแต่ว่าการทะเลาะนะการเถียงกัน argumentative นะก็สามารถที่จะเป็น detrimental ก็คือความเสียหายสร้างความเสียหายได้ค่ะ ไปดูคำศัพท์กันนะ argumentative คือชอบเถียงชอบโต้แย้งนะคะ argumentative คำที่สองคำว่า joy คือความสุข ความปิติยินดี joy คำที่สาม pleasure pleasure ความพึงพอใจค่ะคำที่สี่ argument แปลว่าการโต้เถียงนะเป็นคำนาม argument คำที่ ห้า คำว่า recklessness ก็คือความประมาทนะ คนที่มีความประมาทเนี่ยบางทีก็อาจจะไม่ได้คิดถี่ถ้วนนะคะว่าสิ่งที่ทำเนี่ยอาจจะเกิดทำให้เกิดอันตรายกับตัวเองหรือว่าคนรอบข้างนะคะ A person who is reckless may not consider the danger their actions place upon themselves or others นะ A person คือคนนะคนที่ reckless ก็คือมีความประมาทเนี่ย may not consider อาจจะไม่ consider คือคิดพิจารณานะคะ the danger their actions นะ danger แปลว่าอันตรายนะคะในการกระทำของพวกเขาที่มันไปมีต่อคนอื่นนะคะ ตัวอย่างเช่น for example ใครบางคนที่มีความประมาทเนี่ยนะคะ อาจจะไม่ได้คิดให้รอบคอบเนี่ยก็อาจจะกระตุ้นให้คุณไปทำอะไรที่มันอาจจะอันตราย คือเขาไม่ทันได้คิดอะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันควรทำหรือเปล่า เอออาจจะบอกว่าเฮ้ยไปทำดีสนุกดีโอเค แต่ไม่ได้คิดดีๆว่ากิจกรรมนั้นเนี่ยอาจจะเป็นอันตรายกับคนอื่นก็ได้นะ ที่เราแนะนำเขาไปอะ Someone with recklessness may encourage you to undertake a dangerous activity นะใครบางคนที่มีความ recklessness ก็คือความประมาทเนี่ยอาจจะ encourage ก็คือไปกระตุ้นนะคะให้คุณเนี่ยไปทำอะไรที่อันตรายคือคำว่า undertake แปลว่าดำเนินการนะ dangerous activity ก็จะแปลว่ากิจกรรมที่อันตรายเออบางทีมันก็ต้องดูนิดนึงว่ามันคุ้มหรือเปล่าที่จะไปทำนะคะมาดูคำศัพท์กันนะคะคำที่หนึ่ง reckless ประมาท reckless คำที่สอง recklessness แปลว่าความประมาทเป็นคำนามขึ้นมาค่ะ พอเติม ness ness เข้าไป recklessness คำที่สาม danger แปลว่าอันตราย danger คำที่สี่ consider พิจารณา consider คำที่ห้า encourage กระตุ้นให้กำลังใจ encourage คำที่หก undertake ดำเนินการ undertake คำที่เจ็ด dangerous อันตราย อันนี้เป็น adjective นะคะ dangerous คำที่แปด activity แปลว่ากิจกรรม adjective มันขยายคำนามใช่ไหมคะ dangerous activity ก็จะแปลว่ากิจกรรมที่อันตรายค่ะ จบไปแล้วนะคะ อี พี ที่สองเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ ได้คำศัพท์กันไปเยอะไหม อันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะคะว่า toxic เนี่ยมันมีกันทุกคนเนาะ เพราะไม่มีใครที่แบบ perfect อะค่ะ มันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะที่ตัวเราเองก็อาจจะมีความ toxic ได้เช่นกันนะคะ เออ แล้วก็คนอื่นก็อาจจะมีความ toxic บางอย่างมันถ้าไม่มากเกินไปเนี่ยมันก็ไม่เป็นไร แต่บางอย่างถ้ามันมากเกินไปก็อาจจะปรับจะเปลี่ยนนะคะ ตัวหนูเองก็มีเหมือนกันค่ะ ก็พยายามปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะสำหรับคนที่สนใจคอร์สนะคะ ที่คอมเมนต์ครูหนุนแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ สามารถกดทักมาสอบถามหรือสมัครเลยก็ได้นะคะ ถ้าอยากเก่งภาษาอังกฤษต้องเริ่มแล้วนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าของจ้ะ บาย เห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่หลาย ๆ คนสนใจนะคะ แล้วก็ได้คำศัพท์เยอะดีก็เลยเอามาฝากกันนะคะ แล้วมันมีตั้ง ยี่สิบห้า รูปแบบเนี่ย ถ้าชอบก็พิมพ์บอกไว้นะคะ ว่าเออชอบมากเลยครูหนุนนะทำเยอะ ๆ เดี๋ยวครูหนุนจะทำเยอะ ๆ เลยค่ะ มีกำลังใจ <laughs> ไว้เจอกันคลิปหน้าของเองจ้า บาย.